สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน ก็จะมากล่าวในพระคัมภีร์ ในหนังสือเล่มนี้ Holy Bible นะครับ ก็จะกล่าวถึงบทพระคัมภีร์ของฮีบรู บทที่สิบเอ็ด ข้อหนึ่ง นะครับ โดยความเชื่อ ครับพี่น้อง ข้อพระคัมภีร์ ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่ง ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ อ้างถึงความเชื่อ คือความมั่นใจ ในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความแน่ใจ อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ขออ่านในบทพระคัมภีร์นะครับ โดยความเชื่อนะครับ ข้อที่หนึ่งบทที่สิบเอ็ด ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ และมั่นใจในสิ่งที่เรามองไม่เห็น อาเมนครับ นี่ครับพระคัมภีร์ของ ความเชื่อโดยความเชื่อนะครับ นี่คือหนึ่งในพระคัมภีร์ ที่ทรงพลังที่สุด ในการอธิบาย ความหมายของความเชื่อ นะครับ ในชีวิต อย่างลึกซึ้งและกระชับ ที่สุดนะครับ ความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้ ในข้อพระคัมภีร์นี้ หมายถึงการ มีความเชื่อมั่น อย่างแน่นแฟ้นว่า สิ่งที่เราคาดหวัง จากพระเจ้า เช่น พระสัญญา การช่วยกู้ หรือชีวิตนิรันดร์ จะเกิดขึ้นจริง แม้ยังไม่เห็นผลในปัจจุบัน ความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น คือการเชื่อในสิ่งที่ ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ด้วยสายตา เช่น การดำรงอยู่ของพระเจ้า การทรงนำการทรงนำของพระวิญญาณ หรือแผนของพระองค์ในชีวิตเรา ความเชื่อ ไม่ใช่ความหวัง ลมๆแล้งๆ เป็นการวางใจในพระเจ้า โดยมีเหตุผลหนักแน่น และหลักฐานชัดเจน จากประสบการณ์ความจริงในพระคัมภีร์ และการทรงนำในอดีต เปาโลใช้ข้อพระคัมภีร์นี้ เพื่อเน้นว่าความเชื่อคือสิ่งจำเป็นในการดำเนินชีวิต และเป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัย อย่างในพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อ หก นะครับ ซึ่งจะกล่าวไว้ว่า ถ้าไม่มีความเชื่อ ก็เป็นไปไม่ได้ ที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัย เพราะผู้ที่จะมาหาพระเจ้าต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ และประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์อย่างจริงจัง อาเมนครับ ข้อพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หลากหลาย โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เรายังไม่เห็นผลลัพธ์ แต่ต้องตัดสินใจเชื่อมั่นและเดินต่อไปด้วยความหวังใจ นำไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่โดยไม่มีหลักฐานชัดเจน เช่นเริ่มธุรกิจใหม่ ลงทุนกับสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน หรือสร้างสรรค์โปรเจกต์ที่คนรอบข้างยังไม่เห็นคุณค่า หรือใช้ความเชื่อเป็นแรงผลักดัน แม้ยังไม่เห็นผล ให้ยึดมั่นในวิสัยทัศน์ที่พระเจ้าฝังอยู่ในใจ เผชิญกับสถานการณ์ยากลำบาก คือการเจ็บป่วย ปัญหาครอบครัว หรือความไม่มั่นคงทางการเงิน ยึดมั่นในสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญา ไม่ปล่อยให้ความกลัวครอบงำ แม้ความจริง แม้ความช่วยเหลือ จะยังไม่มาในเวลานั้น สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น คือแบ่งปันประสบการณ์ สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น คือแบ่งปันประสบการณ์ ความเชื่อ ในการรับมือกับสิ่งที่ มองไม่เห็น เช่น การอธิษฐาน ที่ได้รับคำตอบหรือการรอคอยที่เต็มไปด้วยสันติสุข ใช้ชีวิตเป็นพยานแห่งความเชื่อ สะท้อนว่าการวางใจในพระเจ้า สร้างผลจริงในชีวิต จุดนี้ครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ใช้ชีวิตเป็นพยานแห่งความเชื่อ สะท้อนว่าการวางใจในพระเจ้า สร้างผลจริง ในชีวิต อาเมนครับตรงนี้ ใช้ในการสร้างเนื้อหาเชิงสร้างสรรค์ คำอธิษฐาน ข้อพระคัมภีร์ไปใช้ แบบส่วนตัว ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ยังมองไม่เห็นทางข้างหน้า แต่ข้าพระองค์มั่นใจในพระประสงค์ของพระองค์ โปรดเสริมกำลังให้ข้าพระองค์มีความเชื่อมั่นคง ยามที่ต้องเดินไปในที่ที่ไม่แน่ใจ แต่เชื่อว่าพระองค์ทรงอยู่ข้าง กับข้าพระองค์ทุกย่างก้าว อาเมน ข้อพระคัมภีร์ฮีบรูสิบเอ็ด บทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่ง สามารถ นำไปใช้ในสถานการณ์ หลากหลายมากกว่าที่เราคิด โดยเฉพาะเมื่อเราต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่แน่ใจ หรือยังไม่เห็นผลลัพธ์ชัดเจน แต่ต้องเดินด้วยความเชื่อและความวางใจในพระเจ้า สถานการณ์ ที่ใช้ความเชื่อ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ โดยไม่มีความมั่นใจเต็มร้อย เช่น การย้ายที่อยู่ การเปลี่ยนงาน หรือการเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ใช้ความเชื่อว่า พระเจ้าทรงนำทาง แม้ยังไม่เห็นผล และผลลัพธ์ทันที การให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา แม้ใจยังเจ็บ แต่เชื่อว่าการให้อภัยจะนำมาซึ่งสันติสุขและการเยียวยา เป็นการวางใจในพระคำที่สอนให้รักศัตรู และให้อภัยเสมอ การเลี้ยงดูบุตรหลานในยุคที่เต็มไปด้วย ความท้าทาย เชื่อว่าการปลูกฝังคุณธรรมและความเชื่อในพระเจ้า จะออกผลในอนาคต แม้วันนี้ยังไม่เห็นผล แต่เชื่อว่าพระเจ้าทรงทำงานในใจของลูกๆ การอธิษฐาน เพื่อสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ เช่น การรักษาโรค การคืนดีในครอบครัว หรือการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ จากความเชื่อคือการมั่นใจว่าพระเจ้าทรงฟังและตอบในเวลาของพระองค์ การทำงานรับใช้หรือสร้างเนื้อหาที่สะท้อนความเชื่อ ขอสรุปว่า โดยความเชื่อ ไม่ใช่การเห็นก่อนแล้วจึงเชื่อ แต่เป็นการเชื่อก่อน แม้ยังมองไม่เห็น แล้วจึงเดินไปด้วยความมั่นใจ ในบทพระคัมภีร์ฮีบรูสิบเอ็ด ข้อหนึ่ง ขอบคุณที่รับชม ขอพระเจ้าอวยพรครับ เท็ดดี้ ประยุกต์ สร้างสรรค์และ ดี ไอ วาย แบ่งปันกับการเรียนรู้ ขอบคุณครับที่รับชม